แค่คันถาน่ะก็กินขาดแล้วเจื้อน ค่าคงที่ คืออะไร ให้เสมือนหนึ่งว่าเป็นผ้าปูโต๊ะกินข้าว ค่าไม่คงที่ก็คือจานชามแก้วน้ำช้อนแจกัน ที่เราเอาแขนไปเท้าเวลากินข้าวครับนั่นแหละเรียกว่าอยู่บน ผ้าปูโต๊ะ ก็คือค่าไม่คงที่ พอสะบัดค่าคงที่ก็คือสะบัดผ้าปูโต๊ะ ทีเดียวปึ้งไอ้ค่าไม่คงที่อะครับมันก็กระเด็นกระดอน ทุกชิ้นอันไปเราเท้าแขนอยู่เราก็กระเด็นเลยพอได้นะครับนี่ภาพมันประมาณนี้ นี่ถามว่าไอ้เรื่องของมันเป็นนึกคิดไหมนึกคิดเนี่ยครับมันเป็นเรื่องของใจนี่เจียนตอบแบบภาษาถ้าตอบเป็นภาเสียนก็คือ ไอ้นึกคิดมันเป็น non-con ครสหรือครส non-con มันมีครสครส ครส non-con ครสบอท เดี๋ยวไว้ค่อยๆฟังไปเรื่อยๆแล้วก็ทำให้สม่ำเสมอแบบทิ้งขว้างฟังทิ้งขว้างทำแบบนึกขึ้นได้แล้วทำ จะจับจุดตรงจุดไหน ก็ส่งกันบ้านมาถามแบบนี้แหละครับแล้วเดี๋ยวมันจะเป็นเบงมันจะดิวกับตัวเองไปเรื่อย เจียนมีแต่เพียงแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที่เจื้อนจะสามารถมาแชร์ได้แต่ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ จะอยู่ในเจื้อนเจื้อนจะเริ่มถามตอบตนเองได้โดยผ่านเจียน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนี่ยครับ ในการที่จะดำเนินการในตัวเราให้เรารู้เรื่องตัวเราไปเรื่อยพอเสร็จทำก็ส่งกันบ้านเข้าใจอะไรก็ส่งกันบ้านเนี่ยอยู่แค่นี้เทไลท์เทลคืออยู่แบบนี้เขาเรียก face to face หน้าจอในจอหน้าจอในจอแล้วเดี๋ยวสักพักหนึ่งอ่ะพอมันเริ่มจับทิศทางได้ว่าโอ้โหอีคอรสอนมันอยู่ตรงนี้นะใจมันอยู่ตรงนี้นะจิตมันอยู่ตรงนี้นะกายมันอยู่ตรงนี้นะกายใจจิตไม่ได้ใช้ละ โอเคนะเจียนจะไม่แตกประเด็นเดี๋ยวมันบานปลายฝากไว้เกิดความรู้สึกร่วมกันฝากไว้ให้เราไม่เข้าใจกันฝากเอาไว้ให้เราไม่ต้องปฏิสัมพันธ์ทั้งทางตรงและทางอ้อมโลกใบนี้จะนั่นอยู่หรือไม่มาริคุตยินดีด้วยครับยินดีที่รู้จักนะครับผมผู้หลักผู้ใหญ่ที่ให้โอกาสเจียนได้นำเสนอเรื่องราวของคอรสอนนะครับมาริเคิร์สเราเป็นเจียนกันนะครับตัดทุกสิ่งทุกอย่างออกเหลือแต่คำว่าเจียนก็พอ